หากคุณมองหาจุดอ่อนในดวงของตัวเอง หรือคุณมองหาเรื่องที่มันต่ำต้อยหรือว่าอ่อนด้อยในชีวิตของคุณ เวลาที่ดูดวงเนี่ยผมก็จะดูจากดาวนิจและดาวนิจเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็มันสามารถบอกอะไรเราได้ขนาดไหน เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของดาวนิจกันนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของดาวอุด ก็ถ้าเชื่อมโยงกันนะครับ ดาวนิจเนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่มันตรงกันข้ามกับดาวอุดเลยนะครับ ความหมายของนิจนะครับ ก็คือหมายถึงต่ำหรือว่าอยู่เบื้องล่างสุด ในตามความเข้าใจของผมก็คือตำแหน่งของดาวที่ได้นิจเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ดาวเนี่ยนะครับมีพลังงานน้อยที่สุดนะครับ มีประสิทธิภาพน้อยที่สุด เวลาที่เอามาใช้แปลความหมายในทางโหราศาสตร์ ความหมายมันก็จะไปในทางลักษณะของการเสื่อมลงลดถอยลงนะครับ การตกต่ำการไม่มีอำนาจวาสนานะครับ การไม่น่ายำเกรง การไม่น่าเคารพ ความเชื่องช้า หรือการส่งผลเพียงนิดหน่อย ต้องบอกก่อนเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยดาวนิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายนะครับ เพราะหลายๆคนเวลาที่ดาวเป็นนิจนะครับ อาจจะรู้สึกว่าหดหู่เลวร้ายโอ้โหมันตกต่ำนะครับสำหรับผมเนี่ยมันเป็นแค่การที่ดาวเนี่ยมีพลังน้อยนะครับ เขาสามารถส่งพลังของเขาออกมาได้น้อย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดดาวเจ้าเรือนอริคุณเป็นนิจนะครับ ก็ง่ายๆครับก็คือคุณก็จะมีปัญหาอะไรหรือว่ามีศัตรูที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เห็นไหมครับว่าดาวนิจจริงๆมันก็มีประโยชน์ และจริงๆในความตกต่ำในชีวิตของใครหลายๆคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่เพียงดาวนิจเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจครับ เรามาเรียนรู้ดาวนิจไปด้วยกัน ตำแหน่งของดาวนิจก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็คือจะตรงข้ามกับ อุดแหละครับ ก็คืออาทิตย์อยู่ตุลนะครับ จันทร์อยู่พิจิก อังคารอยู่กรกฎ พุธอยู่มีน พฤหัสอยู่มังกร ศุกร์อยู่กัน เสาร์อยู่เมษ แล้วก็ราหูอยู่พฤษภนะครับ ก็เวลาที่คุณจะดูดวงนะครับ คุณก็เอาดวงของคุณมาเทียบดู ถ้าเกิดในดวงของคุณเนี่ยมีดาวที่ได้ตำแหน่งตรงกับอย่างนี้ ดาวดวงนั้นของคุณก็จะได้มาตรฐานนิจนะครับ หรือเรียกว่าเป็นดาวนิจนั่นเอง ตามสไตล์นะครับ เวลาที่ผมใช้ในการอ่านและทำนายดวงชะตาเนี่ย ผมก็จะใช้ความหมายของดาวนะครับนิสัยของดาว บวกกับเกร็ดของโหราจารย์ที่ท่านได้บอกไว้มาในการดูก่อน เดี๋ยวผมจะบอกไปทีละดวงเลยนะครับ เพื่อให้คุณง่ายต่อการจำและการนำไปใช้ เริ่มกันที่ดาวอาทิตย์ครับ ถ้าดาวอาทิตย์เป็นนิจนะครับ พลังของดาวอาทิตย์ก็จะส่งออกมาน้อย มีพลังน้อย ก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีความมุ่งมั่นนะครับ เป็นคนไม่ค่อยกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ยศตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันเติบโตช้า ซึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่กระตือรือร้นธรรมดาครับ ความก้าวหน้าในการงานมันก็จะเกิดขึ้นน้อยนะครับ ซึ่ง นี่ก็คือลักษณะของดาวอาทิตย์เป็นนิจแต่ก็มีข้อดีนะครับคือถ้าดาวอาทิตย์เป็นนิจเนี่ยก็จะลดความถือตัวลดความหยิ่งความถือตัวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์เป็นนิจก็จะเป็นคนที่แบบติดดินเป็นคนที่เป็นกันเองสนุกสนานเฮฮาเกรดของโหราจารย์ท่านบอกไว้นะครับว่าถ้าเกิดใครที่มีดาวอาทิตย์เป็นนิจนะครับเจ้าชะตาก็จะเป็นทาสตัวเองนะครับแล้วก็จะแวดล้อมไปด้วยคนที่ต่ำต้อยนะครับในหมู่ทั้งเพื่อนมิตรและก็ญาตินะครับแล้วก็เป็นคนที่มีศัตรูเบียดเบียนมาก ดาวจันทร์เป็นนิจ ดาวจันทร์เป็นนิจนะครับก็จะเป็นคนรูปไม่งามนะครับผิวพรรณอาจจะมี ตำหนินะครับผิวพรรณไม่สวยเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียบร้อยไม่ค่อยนุ่มนวลก็ธรรมดาครับความเป็นกุลสตรีก็จะเสื่อมลงเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยความหมายของเขาคือลักษณะของกุลสตรีถูกไหมครับในเมื่อเป็นนิจความเป็นกุลสตรีก็เสื่อมลงก็อาจจะเป็นคนกระโดกกระเดกนะครับแต่ข้อดีก็คือจากปกติเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรแต่เพื่อครอบครัวและก็ตัวเองเท่านั้น พอดาวจันทร์เป็นนิจเนี่ย เจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อสังคมหรือเพื่อคนอื่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่มักจะไปดูแลและไปอุปถัมภ์คนที่ต่ำต้อยหรือผู้ยากไร้มากขึ้นจะเป็นคนที่มีน้ำใจมากขึ้นเกร็ดทางโหราจารย์นะครับก็จะบอกว่าถ้าจันทร์เป็นนิจก็มักจะมีโรคภัยเบียดเบียนแล้วก็มีทรัพย์ก็มักจะรักษาไม่ค่อยได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมักจะมีเรื่องทางชู้สาวนะครับก็คือ เพศตรงข้ามเนี่ยมักจะนำเรื่องที่มีปัญหามาให้เสมอ อังคารเป็นนิจคนที่อังคารเป็นนิจเนี่ยเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันนะครับเป็นคนที่เฉื่อยแฉะเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้คนแล้วก็มักจะ คบแต่คนที่จะแบบหาเรื่องมาให้แต่ก็จะมีข้อดีตรงที่จะเป็นคนมีน้ำใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ไม่ร้อนแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้งเกร็ดในทางโหราจารย์นะครับท่านก็บอกว่าถ้าอังคารเป็นนิจเนี่ยก็มักจะหาทรัพย์ยากแล้วก็ตกเป็นทาสผู้อื่นแล้วก็มักจะหย่อนศีลธรรมในเรื่องของชู้สาวดาวพุธเป็นนิจดาวพุธเป็นนิจเนี่ย เจ้าชะตาก็มักจะเป็นคนที่แบบพูดจาไม่ค่อยดีนะครับพูดจาไม่ค่อยให้เกียรติคนพูดชอบพูดส่อเสียดพูดแซะพูดเหยียดหยามต่างๆนะครับ แต่ก็ยังมีข้อดีนะครับก็คือ เจ้าชะตาเนี่ยก็จะเป็นคนที่จากเดิมนะครับดาวพุธก็จะเป็นคนที่มีไหวพริบใช่ไหมครับคิดอ่านในเรื่องของผลประโยชน์ได้ดีเจ้าชะตาถ้าดาวพุธเป็นนิจเจ้าชะตาก็จะเริ่ม ทำอะไรเพื่อคนอื่นมากขึ้นทำอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์มากขึ้น ถึงแม้ไม่มีผลประโยชน์ก็จะทำเกร็ดของโหราจารย์นะครับท่านก็บอกไว้ว่าถ้าดาวพุธเป็นนิจเนี่ยก็มักจะมีญาตินะครับไปเป็นทาสคนอื่นเขาหรือญาติเนี่ยก็มักจะเป็นศัตรู ดาวพฤหัสเป็นนิจนะครับดาวพฤหัสเป็นนิจเนี่ยเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรช้านะครับเรียนรู้อะไรได้ยากนะครับและเป็นคนที่เวลาทำงานทำการอะไรต่างๆเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มักจะไม่ค่อยเห็นผลงานนะครับหรือจะมองไม่ค่อยเห็นก็เป็นคนไม่มีอุดมการณ์ไม่มีหลักการนะครับแต่ก็มีข้อดีนะครับก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรั้นลดความรั้นลงเยอะนะครับลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนลงเยอะและก็จะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเกร็ดของโหราจารย์ท่านบอกว่าถ้าดาวพฤหัสเป็นนิจนะครับมักจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็มักจะเสียหายเพราะคำพูดนะครับหรือท่านจะใช้คำว่าโอทภัยนะครับคือภัยจากปากนะครับ เกิดความเดือดร้อนจากการพูดไวพูดง่าย ดาวศุกร์เป็นนิจนะครับดาวศุกร์เป็นนิจเนี่ยเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ขาดความมีเสน่ห์เป็นคนที่ขาดความโรแมนติกนะครับ ทางโหราจารย์ท่านก็ชอบบอกว่าเป็นคนที่อาภัพคู่ซึ่งจริงๆผมว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนไม่ค่อยมีเสน่ห์คุณเป็นคนไม่ค่อยมีความโรแมนติกเนี่ยธรรมดามันก็คงจะหาคู่ยากอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังมีข้อดีนะครับก็คือถ้าดาวศุกร์เป็นนิจเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของทรัพย์สินมากสักเท่าไหร่และเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยเกร็ดของโหราจารย์ท่านบอกว่าจะเป็นคนอาภัพรักนะครับอาภัพคู่หรือว่าเสื่อมทรัพย์นะครับแล้วก็ท่านบอกว่าอาจจะมีบุตรยากหรือมีบุตรก็อ่อนแอหรือบางทีเนี่ยบุตรอาจจะตายจากไปก่อนดาวเสาร์เป็นนิจนะครับดาวเสาร์เป็นนิจเนี่ยเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ขัดสนในเรื่องของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับเจ้าชะตาจะเป็นคนไม่รอบคอบเป็นคนขี้สำออย แต่ก็มีข้อดีตรงที่เจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ไม่ขี้เหนียวเกร็ดของโหราจารย์ท่านบอกว่าถ้าดาวเสาร์เป็นนิจเนี่ยจะเป็นคนที่พึ่งพาญาติไม่ได้หรือบางทีก็ไร้ญาติขาดมิตรเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยบางทีไม่สนเรื่องดีชั่วดาวราหูเป็นนิจดาวราหูเป็นนิจเนี่ยเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ อับโชคหน่อยนะครับเป็นคนที่มักจะเห็นผลประโยชน์ของตนมาเป็นหลักมาก่อนคนอื่นแต่ก็จะมีข้อดีตรงที่เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมัวเมาในอบายมุข เกร็ดของโหราจารย์ท่านบอกว่า คนที่มีดาวราหูเป็นนิจเนี่ยก็มักจะต้องพลัดที่พลัดถิ่นหรือมักจะต้องโดนคดีหรือถึงขั้นอาจจะต้องโดนจับโดนจองจำโดนกักขังเลยและนี่ก็คือความหมายและลักษณะต่างๆของดาวแต่ละดวงที่ได้ตำแหน่งมาตรฐานนิจนะครับจริงๆคุณก็ลองไปฝึกเอาความหมายของดาวนะครับมาอ่านประกอบกับความหมายของคำว่าต่ำต้อยเสื่อมถอยและก็พลังน้อยลงเท่านั้นเองนะครับ ลักษณะของดาวที่เป็นนิจเนี่ยอีกอย่างที่ผมสังเกตได้ก็คือ จากเดิมนะครับ ดาวหลายๆอย่างเนี่ยจะทำอะไรเพื่อตัวเราเองถูกไหมครับแต่ว่าดาวที่เป็นนิจเนี่ยมันจะเป็นการทำเพื่อส่วนรวมเป็นลักษณะของเรื่องของจิตอาสาลักษณะแบบนั้น ก็คือการทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อส่วนรวมคือ ทำอะไรไปแล้วบางทีไม่ได้เกิดผลขึ้นกับตัวเองแต่ก็จะทำ และต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องของความหมายนะครับว่า เรื่องอะไรบ้างในชีวิตที่มันเป็นเรื่องที่มันต่ำต้อยนะครับที่มันอ่อนด้อยเราก็จะต้องดูจากความหมายของภพถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะยกดวงตัวอย่างมา สัก2ดวงเพื่ออธิบาย เวลาเราจะดูเรื่องความหมายของภพนะครับว่าภพไหนมันต่ำต้อยมัน ด้อยค่านะครับมันอ่อนด้อยเนี่ยคุณก็ไปดูความหมายของภพนั้นๆนะครับไปฝึกจำความหมายของภพให้ได้อาจจะไปดูตัวอย่างจากในคลิปเรื่องของดาวอุดก็ได้นะครับก็แปลความหมายนั้นนะครับเอาความหมายของภพมารวมกับคำว่าอ่อนด้อยหรือต่ำต้อยก็อาจอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่าง ปัตตนิ เจ้าเรือนปัตตนิเป็นนิจนะครับก็เจ้าชะตาก็อาจจะได้คู่เป็น คนที่เป็นคนที่ต่ำต้อยกว่าตัวเองนะครับลักษณะแบบนี้นะครับความหมายก็ประมาณนี้เรามาดูดวงตัวอย่างกันเลยนะครับดวงตัวอย่างนี้นะครับจากดวงเนี่ย ถ้าเราจำตำแหน่งดาวนิจได้เราจะเห็นว่ามีดาวนิจ หนึ่งดวงก็คือดาวราหูได้ตำแหน่งนิจนะครับก็คือราหูเป็นนิจ เราก็ทายกันเลยนะครับตามที่เราเรียนรู้มาเมื่อสักครู่นี้ ราหูเป็นนิจจะมีลักษณะแบบไหนครับเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ไม่มัวเมาในอบายมุขนะครับเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ มุ่งเน้นในเรื่องของผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักและถ้าตามเกร็ดของโหราจารย์ท่านก็จะบอกว่าเจ้าชะตาก็จะต้องมีโอกาสที่จะโดนคดีโดนจองจำต่างๆคราวนี้เวลาเรามาดูนะครับเรามาดูความหมายนะครับ รอบนอกก็คือดาวเกษตรเจ้าเรือนนะครับรอบในนี่คือดวงนะครับ คราวนี้มาดูว่าดาวที่ได้ตำแหน่งนิจก็คือดาวราหูใช่ไหมครับดาวราหูเป็นเจ้าเรือนของ วินาศถูกไหมครับเป็นเจ้าเรือนวินาศ เจ้าเรือนวินาศวินาศหมายถึงการเสื่อมพังการสูญเสียการโดนคดีการโดนหักหลังนะครับการซ่อนเร้น ซึ่งถือว่าเป็นภพเขาเรียกว่าทุสถานภพนะครับคือเป็นภพเสีย เพราะฉะนั้น ความเสื่อมเสียการถูกจองจำอะไรของเขาเนี่ย มันเป็นนิจ นะครับถึงแม้มันจะไปอยู่ช่องสหัชชะนะครับก็คือเป็นนิจก็คือมันอ่อนด้อยนะครับมันต่ำต้อยมากก็คือหรือมันเป็นเรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเจ้าชะตานะครับ ถึงจะมีเรื่องมีคดีมีอะไรนะครับ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้หรือเคลียร์ได้เพราะว่าไปอยู่ในช่องของสหัชชะซึ่งหมายถึงการเจรจาแล้วอย่างที่บอกครับเรื่องของความวินาศเนี่ยมันเป็นเรื่องแค่นิดนะครับเล็กน้อยต่ำต้อยเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็ สามารถ แก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ปัญหาที่เจอไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับเจ้าชะตาคนนี้นะครับเป็นคนที่ มีฐานะดีมากนะครับก็จะมีอย่างที่บอกครับพอฐานะดีก็จะต้องมีคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองแต่ก็ไม่เคยโดนคดีใหญ่เลยนะครับยกตัวอย่างประมาณนี้ มาดูดวงตัวอย่างอีกดวงหนึ่งครับ จากดวงเนี่ยในเบื้องต้นเราก็ดูก่อนว่า มีดาว ไหนบ้างที่เป็นนิจนะครับเราก็จะเห็นว่ามีดาวจันทร์เป็นนิจถูกไหมครับดาวจันทร์เป็นนิจเราก็อ่านจากตามนิสัยดาวและก็ความหมายนะครับบวกกับเกร็ดเข้าไปก็คือจันทร์เป็นนิจก็คือจะเป็นคนรูปไม่งามนะครับเป็นคนที่มีกิริยากระโดกกระเดกดูห้าวนะครับดูไม่เป็นกุลสตรีเจ้าชะตาดวงนี้เป็นผู้หญิงนะครับเป็นสุภาพสตรีนะครับ แต่ว่าลักษณะตามนั้นเลยนะครับเป็นคนดูห้าวๆนะครับเกร็ดทางโหราจารย์ท่านก็จะบอกว่า เจ้าชะตาถ้าดาวจันทร์เป็นนิจก็คือเป็นคนที่เก็บทรัพย์ไม่อยู่ถูกไหมครับ เป็นคนที่ เพศตรงข้ามมักจะสร้างปัญหาให้เสมอแล้วก็เป็นคนที่มักจะมีโรคภัยเบียดเบียนก็ตรงเลยนะครับตรงกับเจ้าชะตาดวงนี้เลยจริงๆและคราวนี้เรามาดูความหมายนะครับในเรื่องของภพว่า ถ้าเราดูเนี่ยก็คือดาวที่เป็นนิจคือดาวจันทร์ถูกไหมครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าของช่องสุภะ นะครับ เป็นเจ้าของช่องสุภะเป็นนิจความหมายก็คือภพสุภะเป็นนิจก็คือ เกียรติยศนะครับชื่อเสียงความเจริญเนี่ยมันก็อ่อนด้อยไปหน่อยนะครับอาจจะเป็นคนที่เติบโตช้าหรือจะเป็นคนที่ ถ้าจะเรียกแบบศัพท์สมัยใหม่เขาเรียกอาจจะเป็นคนที่แบบโนเนมอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบมีคนรู้จักมีคนนับหน้าถือตานะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีเงินหรือว่าฐานะไม่ดีถูกไหมครับก็แค่ว่า 1คนอุปถัมภ์อาจจะน้อยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเอ็นดู หรือ เป็นคนที่โนเนมอย่างที่บอกนะครับเป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในวงสังคมไม่ได้รับเกียรติต่างๆมากมายตามที่คนอื่นเขาได้กันซึ่งวิธีการทำนายก็จะทำนายประมาณนี้นะครับและเราก็ไปประกอบกับเรื่องราวอื่นๆนะครับแต่นี่คือถ้าเราพูดถึงเรื่องของดาวนิจอย่างเดียวผมก็จะทำนายประมาณนี้ซึ่ง ก็ มันย้ำนะครับว่ามันเป็นวิธี การทำนายของผมในสไตล์ของผมที่ผมเรียนรู้และทำความเข้าใจมาในรูปแบบของผมนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็พบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ